ยายนิดก็ยังงงๆอยู่นะคะ พี่น้องเนาะก็ถามใครถามใครก็ยังไม่มีใครรู้จัก เพราะว่ายังไม่มีใครเห็นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ อ่าก็รู้สึกว่ามันคืออีหยังเนาะพี่น้องแต่ว่ากดเข้าไปแล้วอ่าก็ก็ก็ดีนะใดๆด้วยจ้ะพี่น้องเนาะแต่ยายนิดอ่ากดเข้าไปดูว่ามันมีการตั้งค่าแล้วก็ จักสิดีใจจักสิซื่อพี่น้องเพราะว่ายายนิดบ่ได้รู้เพื่อนๆเนาะก็ พอตื่นเช้ามาก็จะกดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ ที่จริงก็กดดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ก็กดเข้าไปดูเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็จบคลิปเพียงเท่านี้กันเด้อจ้า อ่ารอดูกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องก็ ก็ดี เพราะว่ายายนิดยังไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรได้นะคะพี่น้องกดเข้าไปดูก็คืออ่าเราสามารถสร้างรายได้ stream ได้ค่ะพี่ยายนิดไม่แน่ใจว่าอะไรอ่ามันไม่มีที่กดเข้าไปดูนะคะ พี่น้องเนาะอ่าแล้วก็มีช่องเหรียญให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องเนาะก็ อ่าแต่ละเดือนเนาะจะอ่าก็คือเมื่อเช้ายายนิดตื่นเช้ามามามาเจอ อ่า จักสิดีใจจักสิซื่อๆพี่น้องอ่า มีโปรแกรมเพื่อนๆเนาะก็ พอตื่นเช้ามาก็จะกดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ ที่จริงก็กดดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ก็กดเข้าไปดูเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ ว่ายังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะไหม ก็กดเข้าไปดูก็คือว่าเขามีโปรแกรมมาให้ให้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็คือ stream พี่น้อง ว่ายังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะไหม ก็กดเข้าไปดูก็คือว่าเขามีโปรแกรมมาให้ให้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็คือ stream พี่น้องมาให้เราตั้งค่าแล้ว แล้วหน้าที่เฮาไปใส่พี่น้อง กดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่ เมื่อวานเข้าไปดูก็อ่า ยายนิดก็ยังงงๆอยู่นะคะ พี่น้องเนาะก็ถามใครถามใครก็ยังไม่มีใครรู้จัก เพราะว่ายังไม่มีใครเห็นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ อ่าก็รู้สึกดีอยู่นั้นเนาะจากพี่น้องเนาะดีใจอยู่จากพี่น้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะแต่ว่ายายนิดก็สงสัยอยู่เด้อจากพี่น้องว่า ตอนนี้ยายนิดไลฟ์เพิ่มนาทีอยู่ค่ะ พี่น้องเนาะทุกคนเนาะก็ คือที่แน่ๆคือกดเข้าไปดูนาทีไม่ได้แล้ว คือกลับกลายเป็นว่าอ่ามีโปรแกรมมาเนาะจ้ะอ่าก็คือเมื่อเช้ายายนิดตื่นเช้ามามามาเจอ อ่า จักสิดีใจจักสิซื่อๆพี่น้องอ่า มีโปรแกรมว่ายังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะไหม ก็กดเข้าไปดูก็คือว่าเขามีโปรแกรมมาให้ให้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็คือ stream พี่น้องสู้ๆกันต่อไปเด้อจ้าพี่น้องก็ก็รอดูกันต่อไปว่าอ่า มันคืออะไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ถ่ายทอดสดอ่ะพี่น้อง คลิปไลฟ์สดอ่ะค่ะพี่น้อง สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะพี่น้องสามอย่างค่ะพี่น้องแต่ว่าคลิปเรียวนี่ของยายนิดเนาะค่ะพี่น้องยายนิดก็จะมาไลฟ์สดแทบทุกวันแล้วก็ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอไม่มีวันไหนที่จะมาเว้นนะคะเพื่อนๆแม้กระทั่งไลฟ์สดมาทุกสู่ๆกันต่อไปด้วยจ้ะพี่น้องก็รอดูกันต่อไปว่าอ่า มันคืออะไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมว่าเราจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เขามีให้เราเข้าไปตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะพี่ยายนิดไม่แน่ใจว่าอะไรอ่ามันไม่มีที่กดเข้าไปดูนะคะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็มีช่องเหรียญให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเนาะก็ อ่าแต่ละเดือนว่ามันคืออย่างเนาะพี่น้องแต่ว่ากดเข้าไปแล้วอ่าก็ก็ก็ดีนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายยามสายๆนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะพี่น้องเนาะทักทายยามสายๆนะคะพี่น้องมาทักทายเป็นคลิปยาวเนาะพี่น้องคลิป ถ่ายทอดสดอ่ะพี่น้อง คลิปไลฟ์สดอ่ะค่ะพี่น้อง สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะพี่น้องสามอย่างค่ะพี่น้องแต่ว่าคลิปเรียวนี่ค่ะพี่น้องก็ ก็ดีเพราะว่ายายนิดยังไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรได้นะคะพี่น้องกดเข้าไปดูก็คืออ่าเราสามารถสร้างรายได้ stream ได้ค่ะพี่มาให้เราตั้งค่าแล้ว แล้วหน้าที่เฮาไปใส่พี่น้อง กดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่เมื่อวานเข้าไปดูก็อ่า ว่าเราจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เขามีให้เราเข้าไปตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะดีอยู่นั้นเนาะจากพี่น้องเนาะดีใจอยู่จากพี่น้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะแต่ว่ายายนิดก็สงสัยอยู่เด้อจากพี่น้องว่า ตอนนี้ยายนิดไลฟ์เพิ่มนาทีอยู่ค่ะพี่น้องเนาะทุกคนเนาะก็ คือที่แน่ๆคือกดเข้าไปดูนาทีไม่ได้แล้วคือกลับกลายเป็นว่าอ่ามีโปรแกรมมาอ่าเข้ามาใหม่ให้เราตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะก็ยายนิดยังไม่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะยังไม่เคยเห็นผ่านตาเลยว่ายังไม่เคยมีอ่าขึ้นหน้าฟีดเห็นผู้ใดนะพี่น้องเนาะเพราะว่ายังไม่มีใครได้กันสักคน ยายนิดก็ยังไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีใครได้มาพี่น้องก็ ก็ดีเพราะว่ายายนิดยังไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรได้นะคะพี่น้องกดเข้าไปดูก็คืออ่าเราสามารถสร้างรายได้ stream ได้ค่ะพี่ stream นี่มันต้องผ่านหกหมื่นนาทีไม่ใช่เหรอ แต่มันมีให้เราสร้างรายได้ได้แล้วพี่น้อง คลิป stream เนาะจ้ะก็คือเมื่อเช้ายายนิดตื่นเช้ามามามาเจอ อ่า จักสิดีใจจักสิซื่อๆพี่น้องอ่า มีโปรแกรมนี้ยายนิดไลฟ์เพิ่มนาทีอยู่ค่ะพี่น้องเนาะทุกคนเนาะก็ คือที่แน่ๆคือกดเข้าไปดูนาทีไม่ได้แล้วคือกลับกลายเป็นว่าอ่ามีโปรแกรมมาสู่ๆกันต่อไปด้วยจ้ะพี่น้องก็รอดูกันต่อไปว่าอ่า มันคืออะไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามอ่าชมว่ามันคืออย่างเนาะพี่น้องแต่ว่ากดเข้าไปแล้วอ่าก็ก็ก็ดีนะทุกวันนะคะพี่น้องไม่มีการขาดไลฟ์เช้าเย็นเลยค่ะพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะพี่น้อง จากเพื่อนๆทุกคนนะคะเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจากพี่น้องเนาะ ว่ายังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะไหม ก็กดเข้าไปดูก็คือว่าเขามีโปรแกรมมาให้ให้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็คือ stream พี่น้องของยายนิดเนาะค่ะพี่น้องยายนิดก็จะมาไลฟ์สดแทบทุกวันแล้วก็ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีวันไหนที่จะมาเว้นนะคะเพื่อนๆแม้กระทั่งไลฟ์สดมาทุกว่ายังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะไหม ก็กดเข้าไปดูก็คือว่าเขามีโปรแกรมมาให้ให้เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็คือ stream พี่น้องใดๆด้วยจ้ะพี่น้องเนาะแต่ยายนิดกดเข้าไปดูว่ามันมีการตั้งค่าแล้วก็ จักสิดีใจจักสิซื่อพี่น้องเพราะว่ายายนิดบ่ได้รู้สู้ๆกันต่อไปเด้อจ้ะพี่น้องก็ก็รอดูกันต่อไปว่าอ่า มันคืออะไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมทุกวันนะคะพี่น้องไม่มีการขาดไลฟ์เช้าเย็นเลยค่ะพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะพี่น้อง จากเพื่อนๆทุกคนนะคะเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจากพี่น้องเนาะเพื่อนๆเนาะก็ พอตื่นเช้ามาก็จะกดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ที่จริงก็กดดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ก็กดเข้าไปดูเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ถ้าพี่น้องก็ ก็ดีเพราะว่าเยนนี่ยังไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรได้นะคะพี่น้องกดเข้าไปดูก็คืออ่าเราสามารถสร้างรายได้ stream ได้ค่ะพี่ยายนิดก็ยังงงๆอยู่นะคะพี่น้องเนาะก็ถามใครถามใครก็ยังไม่มีใครรู้จักเพราะว่ายังไม่มีใครเห็นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ อ่าก็รู้สึกดีพี่น้องก็ ก็ดีเพราะว่าเยนนี่ยังไม่เข้าใจว่ามันทำอะไรได้นะคะพี่น้องกดเข้าไปดูก็คืออ่าเราสามารถสร้างรายได้ stream ได้ค่ะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็สามารถอ่าสร้างรายได้อ่าภาพนิ่งได้ค่ะพี่น้องที่จริงอ่ะภาพนิ่งอ่าเยนนี่ก็มีโบนัสอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็มี คลิปหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณคุณระบบ เอ ไอ ด้วยนะคะอันนี้ถ้าจะให้เยนิดอ่า เดาๆก็คือว่าน่าจะเป็นความสม่ำเสมอเยนิดก็ยังงงๆอยู่นะคะพี่น้องเนาะก็ถามใครถามใครก็ยังไม่มีใครรู้จักเพราะว่ายังไม่มีใครเห็นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็ อ่าก็รู้สึกดีเพื่อนๆเนาะก็ พอตื่นเช้ามาก็จะกดเข้าไปดูว่านาทีเราได้เท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ที่จริงก็กดดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ก็กดเข้าไปดูเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะก็แล้วพี่น้องเนาะเพราะว่ายังไม่มีใครได้กันสักคนทีนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีใครได้จะเข้าป สี่ แล้วค่ะพี่น้องจะเข้าป สี่ รู้สึกว่าช่วงนี้นาทีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายยามสายๆนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะพี่น้องเนาะทักทายยามสายๆนะคะพี่น้องมาทักทายเป็นคลิปยาวเนาะพี่น้องทุกวันนะคะพี่น้องไม่มีการขาดไลฟ์เช้าเย็นเลยค่ะพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะพี่น้อง จากเพื่อนๆทุกคนนะคะเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจากพี่น้องเนาะ อ่าเข้ามาใหม่ให้เราตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะก็อย่างนี้ยังไม่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะยังไม่เคยเห็นผ่านตาเลยว่ายังไม่เคยมีอ่าขึ้นหน้าฟีดเห็นผู้ใดนี้ยานิดไลฟ์เพิ่มนาทีอยู่ค่ะพี่น้องเนาะทุกคนเนาะก็ คือที่แน่ๆคือกดเข้าไปดูนาทีไม่ได้แล้ว คือกลับกลายเป็นว่าอ่ามีโปรแกรมมาจะเข้าป สี่ แล้วค่ะพี่น้องจะเข้าป สี่ รู้สึกว่าช่วงนี้นาทีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะอ่าเข้ามาใหม่ให้เราตั้งค่าค่ะเพื่อนๆเนาะก็ยายนิดยังไม่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะยังไม่เคยเห็นผ่านตาเลยว่ายังไม่เคยมีอ่าขึ้นหน้าฟีดเห็นผู้ใดยายนิดไม่แน่ใจว่าอะไรอ่ามันไม่มีที่กดเข้าไปดูนะคะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็มีช่องเหรียญให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเนาะก็ อ่าแต่ละเดือน ถ่ายทอดสดอ่ะพี่น้อง คลิปไลฟ์สดอ่ะค่ะพี่น้อง สามารถสร้างรายได้ได้ค่ะพี่น้องสามอย่างจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคลิปเรียวนี่ไม่ได้ด้วยจ้ะพี่น้องเนาะแต่ยายนิดกดเข้าไปดูว่ามัน มีการตั้งค่าแล้วก็ จักสิดีใจจักสิซื้อพี่น้องเพราะว่ายายนิดบ่ได้รู้มาให้เราตั้งค่า